สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ มื้อนี้ครับมา ทำบุญกับไมตี้ครับเพื่อนๆบุญกฐินนะครับกับผ้าป่าผสมกันครับเพื่อนๆ มีซองผ้าป่า มีกองกฐินครับเพื่อนๆ เอารถมาจอดแล้วครับตอนนี้ที่ระยองนะครับเพื่อนๆอำเภอแกลง วัดจำรุงนะครับ จอดรถเรียบร้อยแล้วครับไปขึ้นศาลาครับเพื่อนๆ ขึ้นไปฟัง เทศน์ฟังธรรมทำบุญครับบนศาลานะครับ บรรยากาศดีครับวัดลมลื่นครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับโฆษกประกาศเรียบร้อยแล้ว เก็บภาพเป็นบางส่วนนะครับเพื่อนๆมาฝากทุกท่านเลย เก็บเบิดบ่ได้ครับเพื่อนๆ ต้องขออภัย นะครับบนศาลานะครับเพื่อนๆ บนศาลาคนก็ทยอยมานะครับ นี่ครับต้นกฐินครับเพื่อนๆต้นกล้วย ไปมาแล้วก็ ทำบุญนะครับเพื่อนๆกองกฐินครับ ก็เสียบใช้ต้นกล้วยไว้ครับเพื่อนๆคนละใบแล้วแต่ศรัทธานะครับ มีเยอะทำเยอะมีน้อยทำน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย มีพาเพื่อนๆมาเอาบุญน้ำกัน
ได้พิธีแล้วนะครับ
วัดจำรุงอำเภอแกลง
ที่ทาง วัดทางคณะกรรมการได้กำหนดการเรื่องของ
จังหวัดระยอง
การถวาย พระประธานนะครับแล้วก็เจริญพุทธมนต์รวมถึงพระป่าสามัคคีจตุปัจจัยนะครับ
นี่ครับ ฟังพระสวดครับได้บุญหลายครับพี่น้อง
ครับก็เรียนเชิญนะแขกผู้เกียรตินะเรียนเชิญนะครับ
ถวายของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปกินข้าวกันครับเพื่อนๆ
ได้พิธีแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็
ที่ทาง
หลวงพ่อ
วัดทางคณะกรรมการได้กำหนดการเรื่องของ การถวาย พระประธานนะครับแล้วก็เจริญพุทธมนต์
ก็ขึ้นนั่งแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็โฆษกประกาศใน
รวมถึงพระป่าสามัคคีจตุปัจจัยนะครับ ครับก็เรียนเชิญนะแขกผู้เกียรตินะเรียนเชิญนะครับ
ถวายนะครับ ถวายสังฆทานถวายของครับเพื่อนๆที่ผู้ใดสิบริจาค ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วแต่ เรียกเจ้าภาพนะครับคนที่บริจาคมาเข้าแถวแล้วก็
ครับก็ขอขอบคุณคุณเสาวนีกีรติทิพย์ ด้วยความเคารพนะครับ
เอาของถวายครับ เก้าองค์นะครับพระสงฆ์เก้าองค์
ลำดับต่อนนี้ไป ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่แหละครับอยู่เสาเนี่ยต้นกล้วยนะครับเพื่อนๆปักด้วย
นะครับลำดับต่อไปก็เพื่อระลึกนึกถึงคุณของครอบ
กระดาษแบ่งสีแดงๆสีม่วงๆสี
ครับก็ขอขอบคุณคุณเสาวนีธีร
แล้วแต่จังหวะเด้
ทิพย์ ด้วยความเคารพนะครับ
อเจ้าภาพคือคุณสวัสดีครับเพื่อนๆสวนีครับคุณสวนีเจ้าภาพครับ
ลำดับต่อนนี้ไป ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียน
มื้อนี้ก็ถึงถวายพระป่า
พิธีที่เคารพแล้ว นะครับต่อไปก็คือระลึกถึงคุณของพระ
กองกฐิน แล้วก็ถวายองค์พระประธานนะครับพระพุทธรูปนะครับเพื่อนๆ เอามาจาก เจ้าภาพนะครับสั่งขึ้นตรงฝาผนังครับเพื่อนๆ แล้วก็เอา วางเฮ็ดฐานเรียบร้อยนะครับเอาพระประธานขึ้นแล้วก็ มาทำการถวายกันครับเพื่อนๆฟังพระสวดไปนำครับ ขอพรครับโชคลาภสาธุสาธุครับ มีกอง ผ้าป่าก็ได้อยู่ประมาณ หักเรียบร้อยกันนะตกอยู่เกือบสองแสนครับเพื่อนๆ คนก็มาจากกรุงเทพทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ บางคนเดินทางมาจากกรุงเทพครับออกแต่เช้า มาถึงก็ประมาณเก้าโมงครึ่งครับเพื่อนๆสิบโมงก็ถวายแล้วนะครับ ถวายองค์พระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถวายกองกฐินต่อครับเพื่อนๆ เก็บภาพเป็นบางส่วนนะครับมาฝากเพื่อนๆทุกท่านเอาบุญมาฝากกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับใครที่ชมคลิปนี้จบแล้วก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับเฮงๆกันทุกคนเด้อ สาธุสาธุครับ นี่ก็ใช้เวลาครึ่งวันครับเพื่อนๆเที่ยงก็รับประทานอาหารเสร็จก็
เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวจะมียอดเนาะ
เดินทางกลับครับเพื่อนๆ
ยอดมาถวายเนาะถ้ายอดกันไป ไปหาเรื่อง นะครับนะครับขอเชิญนะคณะกรรมการวัดช่วยยกขึ้นนะครับ
ยังมีอีกนะครับเพื่อนๆวันที่ยี่สิบหกยังมีกองบุญอีกนะครับ
ทุกท่าน
มีเจ้าภาพมาถวายกองบุญครับวัดจำรุงนะครับอำเภอแกลง
เดี๋ยวก็
จังหวัดระยองครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรากรวดน้ำรับพรนะแล้วก็รับวัตถุมงคลจากพระคุณท่านนะครับรับวัตถุมงคลเสร็จแล้วนะฮะเราก็ลงไปทานอาหารที่โรงทานกันนะครับ
พร
ครับกรวดน้ำรับพรนะฮะ
อ่า ลำดับต่อจากนี้ไปก็ตั้งใจรับพรกรวดน้ำอุทิศอาราธนาผล ที่ได้ร่วมกันถวายพระพุทธรูป แล้วก็ถวายพระป่าและร่วมกันถวายอาหาร ก็กล่าวให้ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายรวมทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้มีเวรมีกรรมกันมาให้มา รับอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าหากว่า อยู่ที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าหากว่าอยู่ที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตั้งใจรับพร สาธุยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
กวาดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ถวายของ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรับศีลรับพร ระก็ลงไปรับประทานอาหารกันข้างล่างครับเพื่อนๆข้างล่างนะครับโรงครัวนะครับ จัดเป็นแบบบุฟเฟ่ครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆขอบพระคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม